สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แดดร้อนฮะฮ้อนครับ ยามมื้อเช้านี่ก็ฮ้อนแห้งครับพี่น้องโอ้ ใกล้สิหมดแล้วครับนาปรังปีนี้รถหลาย ข้าวสุก พร้อมกันเนาะ เขาบ่ค่อยร้อยปานใดครับ เขาห่าง เขาแดง ราคาข้าวแดงปีนี้ร่วงครับ ราคาข้าวขาวกะ ที่แรกก็ดีๆอยู่ ส่งร่วง <laughs> จะเล็ดตน เขาออกหลายครับพี่น้อง ก็ยังอยู่เขายังอยู่แถวนี่แหละนี่นึกว่าในแก่ หมดแล้ว เพราะปีนี้น้ำน้ำบ่ค่อยพอปานใดเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ หนทางใหม่เฮ็ดสะพานใหม่ อ่าแผนกเลี้ยงงัวก็มาครับโอ้ยเกี่ยวข้าวออกครับตัดหญ้าเลยจวดจวดคือกัน เสียบูครับ ตัดหญ้า ขาประจำครับ ไปนิ่มๆครับอย่างนี้ โอ้หนูมีบ่น้อเนี่ยเนาะตัวเตียเคยมีหนูฮะ ปลาคอนก็หลายครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีเพราะว่าเป็นน้ำสูบ ครับโดยบ่าวสีครับคนบ่ย้านฮ้อน สายยาเพิ่น สายจวดครับ อืม เอาคือว่าไหลบัดที่นี่ โอ้ไหลแล้วตกใจหมด <laughs> เมื่อกี้แล่นมาเข้าหน่อยครับรถ จังหวะอวยรถปล่อยเข้าหมด อืม นี่ก็ชีวิตเลี้ยงงัวครับหญ้าอยู่ไสก็นำหาครับ ความฟ้าวครับโอ้ทำงานเก่งครับมียิ่งก็ได้พู้นน่ะหอบหญ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สายเลี้ยงงัวครับ ปุ๊บพู้นนะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บพู้นนะทำงาน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ